สนามของกลุ่ม B ทีมชาติไทยแชมป์ซีเกม 16 สมัย ภายใต้การคุมทีมของมาโนโพลิ่งค่ะส่ง
สวัสดีครับวันนี้จะ
3 ผู้เล่นโควต้าอายุเกิน 23ปีลงเป็นตัวจริงครบนะคะ
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ไส้กรอง
ทั้งคณิน
เครื่อง suction ก็คือเครื่องดูดเสลดนะครับของคนป่วย
ฉัตรการ สวมปลอกแขนกัปตันทีมค่ะ วรชิตกนิษฐ์
คือจริงๆแล้วมันไม่ยากนะฮะ
และวีรเทพป้อมพันธ์
เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจระบบการทำงานของมันบางคนก็คิดว่ามันเสียนะครับ
ไปเจอกับทีมชาติมาเลเซียแชมป์ 6 สมัยนะคะ เกมเริ่มกันได้จนถึงนาทีที่
จริงๆมันไม่เสีย เพียงแต่มันดูดอากาศเข้าไม่ได้
33 ค่ะ กองเชียร์ไทยได้เฮก่อนเลยนะคะจากการบุกเข้าไปยิงของแพทริกูกุสตาฟสัน
มันก็เลยทำให้ไปดูดเสลดต่อไปไม่ได้ นี่ผมจะมาให้ด วิธีการทำแบบง่ายๆนะครับ
ไทยเลยขึ้นนำไปก่อน
เครื่องดูดเสลดตัวนี้เป็นเครื่อง ที่นำเข้ามานะฮะ Yuwell ยี่ห้อ Yuwell นะฮะ
จากนั้นไม่นานนาทีที่ 41 ปรากฏว่าไทยเหลือผู้เล่นแค่
เห็นไหมฮะ นี่ Yuwell ครับ
10 คน โจนาธานเข็มดีค่ะไปดึงไซยาฮีบาชาที่กำลังจะหลุดเดี่ยวเข้าไป
เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องนิดหนึ่งครับ
แล้วก็โจนาธานโดนใบแดงไล่ออกไปก่อนนะคะ ไทยเราเหลือ 10 คนนะคะ จบครึ่งแรกไปเรายังนำอยู่ 1-0 ค่ะ
นี่ครับยี่ห้อ Yuwell
จากนั้นครึ่งหลังนาทีที่
นะครับ
61 เป็นมาเลเซียขึ้นมาตีเสมอได้สำเร็จเป็น 1-1 จากการยิงจ่อๆของดาเนียลอามาตี้
ประการแรกมันจะ หงายท้องขึ้นมาดูครับหงายขึ้นมานะครับจะมีน็อตอยู่นะครับเนี่ย
เกมทำท่าจะตกด้วยสกอร์เสมอกันอยู่แล้วนะคะ 1-1 ปรากฏว่าในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายเป็นมาเลเซียค่ะมาได้ประตูชัย
มันจะมีน็อตอยู่ 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นฟิวมันจะเขียนว่าฟิวนะ
ของเซียซิสอิสมาอิล
เพื่อนๆช่างก็ เปิดอันนี้ออกมานะครับ
โดนจนได้
เนี่ยเปิดจุก
จบเกมค่ะมาเลเซียชนะทีมชาติไทยไป2-1
ปิดออกมาแล้วก็จะมีน็อตนะฮะ
นะคะ
จะมีน็อตอยู่
ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันสิงคโปร์เสมอกับสปปลาวไป2-2
มีน็อตอยู่
ค่ะ
คลายเราก็คลายน็อตออกครับ คลายน็อตออกเงี้ย
และนี่คือตารางคะแนนฟุตบอลชายในกลุ่ม
มีกี่ตัวเราก็คลายออกหมดครับ
B นะคะ
ออกให้หมดเลย
มาเลเซียยังนำอยู่ที่ 3 คะแนนสปปลาวตามมาในลำดับที่ 2ค่ะ
นะครับ นี่ครับ
1 คะแนนสิงคโปร์ลำดับที่ 3 1 คะแนนและไทย
ตัวนี้ก็คลายน็อตออกนะครับ ตัวนี้ผมคลายออกไปแล้วครับตัวนี้ก็คลายไปแล้ว
ยังอยู่ในลำดับที่ 4 ของกลุ่ม B นะคะ
แล้วก็จุกเล็กๆนี่ครับ อีก2ตัวนี่ผมก็คลายไปแล้วตัวนี้ด้วยครับ
สำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปของทีมชาติไทยเราจะไปเจอกับสิงคโปร์วันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคมนี้
เมื่อน็อตออกเสร็จหมดแล้วนะครับเราเช็คดูสิครับออกหมดเลยนะอ๋อเหลือตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ออกนะครับ
1 ทุ่มตรงค่ะ ชมยูโรโค้ชอร่อยทุกที่ทุกเวลาด้วยค่ะ ไปตามเชียร์กันต่อนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะแฟนๆหงแดงค่ะโอกาสลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลค่ะเริ่มที่ยากขึ้นหลังจากที่ไล่ตีเสมอสเปอร์ไปได้นะคะแต่ว่าพลาดทำแต้มหนีแมนซิตี้ค่ะ
เราก็ตั้งขึ้นครับ ตั้งขึ้น เราก็จะเห็นนะเราเปิดยกขึ้นบนระวังนะนิดหนึ่ง ท่านที่ไม่มีความชำนาญก็อย่าเพิ่งยกแรงนะ มันจะมีระบบของมันนะครับ ดูตัวนี้ครับ
ลิเวอร์พูลหวังที่จะเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ให้ได้เพื่อที่จะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงส่วนการซิตี้สเปอร์ก็กำลังลุยพื้นที่ค่ะสู้อยู่ค่ะครึ่งหลังนาทีที่
อันนี้คือตัวมอเตอร์นะฮะ ที่มันดูดไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไส้กรองนะฮะมันจะเป็นปั๊มนี่ปั๊มเห็นไหม
56 ซนฮึงมินนั้นสั่งให้สเปอร์บุกขึ้นนำไปก่อน
เวลามันหมุนทำงานมันก็จะดูดเข้าดูดออกนะครับสองท่อลมไปนะครับ
1-0ค่ะ
คือตัวนี้ที่ว่ามัน จะเป็นไส้กรอง ก็เปรียบเสมือนว่า
นี่แหละค่ะก่อนที่นาทีที่ 74 หลุยส์
รูจมูกเราครับถ้ามันตันมัน
ดิอาซจะโดนบอลฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูตีเสมอให้กับหงแดง
สกปรกมาก มันก็จะดูดไม่ได้นะครับ แค่นี้เองครับ
1-1 จบเกมกันไปแบ่งกันไปทีละแต้มค่ะถือว่าเสียวหายหนักทั้งคู่เลยค่ะ
แล้วก็หมุนธรรมดาครับ หมุนเกลียวซ้ายธรรมดาหมุนออก นี่ครับ ทีนี้ถ้าเป็นของแท้มันเนี่ย
ลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำจ่าฝูงก็จริงแต่ว่าได้แค่แต้มเท่ากับแมนซิตี้ซึ่งจะลงเตะทีหลังคืนนี้นะคะมีโอกาสถูก
ไส้กรองของแท้นะครับ ต้องไปซื้ออีกตัวเป็นร้อยนะครับ ผมก็ใช้แบบง่ายๆสำลีครับสำลีใช้สำลีแทนเอา
หนีไป 3 แต้มแต่ยังไงก็อันดับที่ 14 ยังอยู่ที่ 5 ตามเดิมค่ะตามหลังอาร์เซนอล
สำลีเราละครับ
1 แต้มแล้วก็แข่งมากกว่า
เนี่ย
1 นัด
สำลีเราก็ช่วยได้ครับ
แข่งมากกว่า 1 เกมนะคะ
ที่ได้ นะฮะ ใส่ออกมานะ ความสกปรกมันมีนะครับเนี่ย
มากันต่อนะคะที่ดอร์ทมุนด์ค่ะรองจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันบุกไปเอาชนะโฟล์ 3-1ยึดพื้นที่บุนเดสลีกาอย่างเหนียวแน่นโดยเดี๋ยวโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะรองจ่าฝูงบุกไปเยือนกรอยเทอร์เฟิร์สค่ะทีมบ๊วยที่ตกชั้นแน่นอนเกมนี้ทีมเยือนจัดทัพใหญ่ส่งเออร์ลิงฮาแลนด์ล่าตะข่ายนะคะประสานกับ
เพราะว่าเสลดคน ป่วยนะครับ ต้อง รักษาความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ แม่บ้านเขาเตรียม สเปรย์มาให้ครับเนี่ย นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราได้แล้วนะ เราก็ยัดสำลีลงไปธรรมดาครับ
ทางด้านมาโก้รอยส์และยูเลียนบรันท์ค่ะผลปรากฏว่าดอร์ทมุนด์บุกชนะแบบสบายๆ 3-1ยูเลียนบรันท์นะคะเหมาคนเดียวไป2ประตูในนาทีที่
สำลีลงไปธรรมดาไม่ต้องยัดมากนะฮะ พอประมาณ ถามว่า
26 และเป็น
เพื่ออะไรครับก็เพื่อเปลี่ยนเป็นไส้กรองแทนของเดิมที่มันเสียไปนะครับ
ลูกในศึก พลัสนะคะที่สนามเบอร์
แล้วก็หมุนไปอย่างเก่าครับใส่ไปอย่างเก่าแล้วก็หมุนเข้าเหมือนเดิม
บ้าน ได้จากชำนาญคำ
เป็นเกลียวขวานะครับที่เรียกเกลียวหมุนขวา
ดอร์ทมุนด์ค่ะเก็บเพิ่มเป็น 66 คะแนน
เนี่ย
ยังยึดอันดับ 2 ได้เหนียวแน่นนำเลเวอร์คูเซ่นที่ 3 อยู่ 5 แต้มค่ะ
หมุนให้แน่นพอประมาณฮะ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับชมข่าวเช้านี้สุดสัปดาห์ค่ะพี่น้องต่องนะคะแล้วก็รวมถึงทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ที่นี่
ก็โอเค อันนี้ก็เช่นกันครับเราก็ใส่ตัวนี้ก็เหมือนกันใส่เข้าไปครับ พอประมาณ
PPTV เรื่องข่าวเรื่องใหญ่ค่ะ
นะครับใส่เข้าไปนิดหนึ่งครับพอประมาณแล้วก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ อันนี้คือในกรณีที่มอเตอร์ไม่เสียนะฮะ ในกรณีที่ตัวมอเตอร์ไม่เสีย เพียงแต่ แรงดันอากาศที่มันดูดเข้าไปเนี่ย มันน้อยนะครับ แค่นี้ ใส่เข้าไปครับ หมุนให้แน่นพอประมาณ หลังจากนั้นเราก็เช็คดูความเรียบร้อยนะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เรียบร้อยนิดนึง
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ถ้ามีความสะอาดมีอะไรก็ทำความสะอาดหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
แล้วก็ครอบไว้อย่างเก่าครับ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ครอบไว้อย่างเก่า แค่นี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วครอบเสร็จแล้วเราก็มาใส่น็อตเหมือนเดิมครับ ใส่น็อตไว้เหมือนเดิม ใส่น็อตปิดเข้าไปนะครับปิดเข้าไป แล้วก็ ใส่ให้ครบนะครับน็อตทั้งหมดมีอยู่ 4 5 6 ตัวครับ6 ตัว ใส่ให้ครบนะครับใส่ให้ครบทุกตัวแล้วก็ปิดจุกไว้อย่างเก่าครับปิดไว้อย่างเก่าเนี่ยแค่นี้ฮะ แค่นี้เองครับเนี่ยเสร็จแล้ว ครับ ครับแค่นี้เองครับ ขอบคุณมากครับ